เออธรรมชาติของเด็กนะคะนี่
กินน้ำแน่ เป๊ะกินน้ำแน่ เออ
เด็กๆเตรียมตัวออกมาข้างนอกนะคะ เล่นสนามเด็กเล่นรอกลับบ้านเด้อรอผู้ปกครองมารับกลับบ้านจ้า แต่ยังไม่ได้กลับหรอกยังไม่ถึงเวลา
อย่าต้องสูง เอ็นแห้ง
กิจกรรมหลังเลิกเรียนค่ะ กิจกรรมกลางแจ้ง
น้อยหน่อยอุ้ยน้อยน้อยเอ็มเอ็มเอ็มว้าวน้อยไปคุณ เด็กบอยไปไปเหรอ นี่เหรอนี่ ใช่ไหมเอ็มเอ็มเอ็มไม่คิดว่าจะ เอาไปต้ม แค่บอกว่าแม่
ละว่าละว่าละว่าเดา
ตามแป้ม
<laughs>
เอากินดีไม่เอมอ่ะ
ตามแป้มบาง นี่เขาแม่
ระวังตกเด้อ เล่นดีๆนะครับ
โอ้ย นั่นแหละ ก็สูงบ้าแบบนี้สูงเฮ้ยบักสูง ว้ายตามแป้มบาง
น้องไอติมไม่เอาเตรียม ไอติม เท่านั้นเออไม่เอาเดี๋ยวหนูบาดบาดขาเดี๋ยวเลือดออกไม่เอาลูก ไม่เอา มากบาดโผมากผาดโผนนี่ดีไอติมนี่ แบกอีหลี เอ้ยพรวานนี่เป็นท่อมเหมือนเย็นนี่ ตีลังกาทวนทวนตั้งแต่อันห้าหกเดือนแม่นเจ้าว่าเจ้าเฮ็ดบ่เอา ห้าเดือนหกเดือนนี่ไงแตงบึ้มบึ้มทัวกับแม่โทรมาเหนียว เออหัวเสย เอเอเอวันนี้หนูเป็นนักแสดงให้ยาย หนูเป็นคอนเทนต์ให้ยายนะหนึ่งฉาก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย